สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาพบกับรายการ Insight I Love You กับออยอรไทยปัญญาเนรมิตดีค่ะ แน่นอนนะคะกับรายการที่จะนำเสนอค่ะ ถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรัก แล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะ ที่คู่รักหลายๆคู่ค่ะ สามารถที่จะนำไปปรับใช้นะคะกับตัวเองแล้วก็คู่รักที่อยู่ข้างๆของคุณด้วยนั่นเองค่ะรวมไปถึงนะคะสำหรับคู่รักคู่ไหนนะคะที่วันนี้นะคะบอกว่าชมแล้วเนี่ยนะคะก็สามารถนำไปดัดแปลงใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนั่นเองนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะเรายังจะมีสถานที่ที่นำเสนอเกี่ยวกับความรักด้วยนี่ เห็นไหมคะ เสื้อสวยๆแบบนี้เขาบอกว่าเป็นเสื้อเกี่ยวกับคู่รักโดยเฉพาะเลยทีเดียว คุณผู้ชมเห็นแล้วแบบนี้อยากจะใส่ใช่ไหมล่ะคะ แต่แน่นอนว่าไม่ยากเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเลือกดีกว่านะคะว่าเสื้อตัวไหนนะคะหรือว่าคู่ไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับคู่รักที่เป็นแบบของคุณเองนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าสำหรับในช่วงนี้ค่ะออยมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะมาบอกให้กับคุณผู้ชมด้วยสำหรับคู่รักคู่ไหนที่บอกว่าไม่อยากพลาดนะคะกับการนำเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปใช้กับคู่รักแล้วแล้วก็ติดตามชมกันได้เลยค่ะสำหรับในช่วงนี้ไปพบกันเลยดีกว่าค่ะ
เคล็ดลับความรักอุดม พลังของการให้ หากเราต้องการได้รับความรักทั้งหมดที่ต้องทำก็คือ การให้ความรัก ยิ่งเราให้ความรักมากเท่าใด เราก็ยิ่งจะได้รับมากเพียงนั้น การรักก็คือการให้ด้วยตัวของเราเอง ให้อย่างไม่คิดมูลค่า อย่างไม่มีเงื่อนไข จงให้ความเมตตาปราณีอย่างไม่เลือกหน้า ก่อนที่จะเข้ามีความสัมพันธ์ อย่าถามว่ามีสิ่งใดบ้างที่คนอื่นจะสามารถให้เราได้ แต่จงถามว่ามีอะไรบ้างที่เราจะสามารถให้กับพวกเขาได้ สูตรลับของความสัมพันธ์แบบความรักที่ผาสุกยาวนานชั่วชีวิตก็คือ จงเพ่งดูแต่ว่าเราสามารถให้อะไรได้บ้าง แทนที่จะเพ่งว่าเราจะได้รับอะไรบ้าง พลังของความเคารพ ท่านจะไม่สามารถรักใครหรือสิ่งใดได้ นอกเสียจากท่านจะรู้สึกเคารพพวกเขาเสียก่อน บุคคลแรกที่ท่านจำเป็นต้องเคารพ คือตัวท่านเอง การเริ่มเคารพตน ขอให้ถามตนเองว่ามีอะไรบ้างเกี่ยวกับตัวเองที่น่าเคารพ การที่จะเคารพต่อผู้อื่นได้ แม้แต่คนที่ท่านอาจจะไม่ชอบ ถามตัวท่านเองว่าพวกเขามีอะไรบ้างที่น่าเคารพ พลังแห่งการไว้ใจ ความไว้วางใจเป็นสิ่งจำเป็นสำคัญในความสัมพันธ์รักทั้งมวล ปราศจากความไว้วางใจเสียแล้ว คนก็จะรู้สึกหวาดระแวง วิตกกังวลหวาดกลัว และอีกฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกไร้อิสระและอึดอัดทางอารมณ์ เราไม่สามารถรักใครได้อย่างเต็มที่ นอกเสียจากเราจะไว้วางใจเขาอย่างเต็มที่ จงทำราวกับว่าความสัมพันธ์ของท่านกับคนที่ท่านรักไม่มีวันสิ้นสุด วิธีหนึ่งที่จะบอกได้ว่าคนคนนั้นเหมาะกับเราหรือไม่ คือการถามตัวเองว่าเราไว้วางใจเขาอย่างเต็มที่อย่างปราศจากข้อสงวนหรือเปล่า หากคำตอบคือไม่ ให้คิดให้ดีก่อนที่จะเข้าไปผูกพัน พลังแห่งการปล่อยเป็นอิสระ หากท่านรักบางสิ่งบางอย่าง จงปล่อยให้มันเป็นเสรี หากมันกลับมา นั่นหมายถึงมันเป็นของท่าน หากมันไม่กลับมา มันจะไม่มีวันเป็นของท่านเลย แม้ในความสัมพันธ์รัก คนจำต้องมีที่ว่างของตนเอง หากเราต้องการเรียนรู้ที่จะรัก แรกที่เดียว เราต้องเรียนรู้ที่จะลืม และปล่อยอดีตที่เจ็บปวด และความโศกเศร้าทั้งหลายไป ความรักหมายถึงการปล่อยไปซึ่งความกลัว อคติ อัตตา และเงื่อนไขต่างๆ วันนี้ฉันปล่อยความกลัวทั้งหลายทั้งมวลของฉันไปแล้ว อดีตไม่มีอำนาจเหนือฉัน วันนี้คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมคะมาหลังจากได้ที่ฟังเกี่ยวกับเคล็ดลับนะคะของความรักกันไปเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะคะนำไปปรับใช้เพื่อเป็นประโยชน์กับในชีวิตประจำวันของคู่รักแต่ละคู่กันได้เลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเวลาของรายการของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีสิ่งที่น่าสนใจในช่วงหน้านะคะ อีกเพียบเลยทีเดียวจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวต้องอดใจรอกันสักนิดนึงค่ะแต่ว่าสำหรับในช่วงนี้พักกันสักครู่กันแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะ
คืออะไรครับผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่อยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้
ครับ Product คือ
ครับ
Immortal
Immortal แปลว่า
อ่า Mortal แปลว่าแปลว่าตาย
ตาย
เมื่อพอ Im ก็คือไม่ตาย
ไม่ตาย
อมตะโอเคชอบเพราะว่าของเขาเนี่ยเขามีแค่ สาม ตัวที่มันเป็นตัวหลักๆ
ครับ
จริงๆ ก็คือ
อือฮึ
ครีมล้างหน้าที่ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวบำรุง
ครับ
ซึ่งเป็น multi-function multi-function คือหลายๆหน้าที่
ครับ
คือทั้งทำให้หน้าใสทำให้หน้าขาวริ้วรอยไม่มีนะครับเป็นทั้ง
อือฮึ อ๋อ
eye cream เป็นทั้ง
ครับ เซรั่ม
moisturizer
เรียบร้อย
everything all in one
อื ม
จริงๆคือ all in one แต่มันมันเกลอ
อะฮะ
ก็ใช้ว่า multi function
มาติอา
skin care
อ๋อ
นะครับ คือตัวนี้
ครับ
ตัวพระเอกนางเอกของเรา
เอ่อพระเอกนางเอก Immortal นี่เอง
อ่า Immortal แล้วก็สุดท้ายคือตัว Skin Sunscreen
ครับ
นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็โดดเด่นมากในเวลา สอง นาที
อะฮะ
พอทำปั๊บนี่มันมีความแตกต่างทันทีเอ่อเท่าที่พี่แนะนำสินค้ากับลูกค้ามาเลยนะครับ
ครับ
ปกติเนี่ยไม่เคยพลาดนะ
อ่าฮะ
อัตราส่วนก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอพอลองแบบปั๊บสนใจออเดอร์ทันที
ครับ ใช้ทันทีได้ผลทันที
เดี๋ยวนั้น
แซนติน ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าใหม่ล่าสุด ผสานพลังธรรมชาติแห่งท้องทะเล ด้วยสารสกัดจากปลาแซลมอน และสาหร่ายแดง
เพราะแซนตีนที่ทำให้ดิฉันโชว์ผิวหน้าจริงได้อย่างมั่นใจ
เพื่อนๆก็เข้ามาทักว่าไปทำทรีทเมนต์หน้าใสมาใช่ไหม
หน้าดิฉันดูเรียบเนียนยิ่งขึ้นริ้วรอยที่เคยมีก็ดูตื้นขึ้นค่ะ
ไม่คิดว่าแซนตินจะทำได้ขนาดนี้
ใช้ซานตินแล้วไม่ผิดหวังค่ะ
พิเศษสุดกับความคุ้มค่าจากแซนติน ที่คุณต้องเป็นเจ้าของ จากราคาปกติ สามพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ลดทันที หนึ่งพัน บาท หากโทรเข้ามาภายใน สิบ นาทีนี้ ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์สอง เจ็ดหกสอง สี่ห้าห้าห้า ศูนย์สอง เจ็ดหกสอง สี่ห้าห้าห้า ส่งฟรีทั่วประเทศ
คืออะไรครับผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่อยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้
ครับ Product คือ
ครับ
Immortal
Immortal แปลว่า
อ่า Mortal แปลว่าแปลว่าตาย
ตาย
เมื่อพอ Im ก็คือไม่ตาย
ไม่ตาย
อมตะโอเคชอบเพราะว่าของเขาเนี่ยเขามีแค่สามตัวที่มันเป็นตัวหลักๆจริงๆก็คือ
ครับ อือฮึ
ครีมล้างหน้าที่ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวบำรุง
ครับ
ซึ่งเป็น multifunction multifunction คือหลายๆหน้าที่
ครับ
คือทั้งทำให้หน้าใสทำให้หน้าขาวริ้วรอยไม่มีนะครับเป็นทั้ง
อือฮึ อ๋อ
eye cream เป็นทั้ง
ครับ เซรั่มเรียบร้อย
moisturizer everything all in one
อื ม
จริงๆ all in one แต่มันมันเกลอ
อะฮะ
ก็ใช้ว่า multi function
มาเต อา
skin care
อ๋อ
นะครับคือตัวนี้
ครับ
ตัวพระเอกนางเอกของเรา
เจอพระเอกนางเอก Immortal นี่
อ่า Immortal แล้วก็สุดท้ายคือตัว Skin Sunscreen
ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้ก็โดดเด่นมากในเวลาสองนาที
อะฮะ
พอทำปั๊บนี่มันมีความแตกต่างทันที
ครับ
เอ่อเท่าที่พี่แนะนำสินค้ากับลูกค้ามาเลยนะครับปกติเนี่ยไม่เคยพลาดนะ
อะฮะ
อัตราส่วนก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอพอลองแบบปั๊บสนใจออเดอร์ทันที
ครับ ใช้ทันทีได้ผลทันที
เดี๋ยวนั้น
แแซนติน ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าใหม่ล่าสุด ผสานพลังธรรมชาติแห่งท้องทะเล ด้วยสารสกัดจากปลาแซลมอน และสาหร่ายแดง
เพราะแซนตีนที่ทำให้ดิฉันโชว์ผิวหน้าจริงได้อย่างมั่นใจ
เพื่อนๆก็เข้ามาทักว่าไปทำทรีทเมนต์หน้าใสมาใช่ไหม
หน้าดิฉันดูเรียบเนียนยิ่งขึ้นริ้วรอยที่เคยมีก็ดูตื้นขึ้นค่ะ
ไม่คิดว่าแซนตินจะทำได้ขนาดนี้
ใช้ซานตินแล้วไม่ผิดหวังค่ะ
พิเศษสุดกับความคุ้มค่าจากแซนติน ที่คุณต้องเป็นเจ้าของ จากราคาปกติ สามพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ลดทันที หนึ่งพัน บาท หากโทรเข้ามาภายใน สิบ นาทีนี้ ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์สอง เจ็ดหกสอง สี่ห้าห้าห้า ศูนย์สอง เจ็ดหกสอง สี่ห้าห้าห้า ส่งฟรีทั่วประเทศ
เหนื่อยไหมกับการเป็นมนุษย์เงินเดือน ปัจจุบันอาชีพต่างๆ เหล่านี้อาจจะเหนื่อยและลำบากมากสำหรับคุณ ถ้าคุณอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองที่ไม่ยุ่งยาก ได้ผลตอบแทนที่ดีแล้วแล้วก็ วันนี้คุณนิติวัฒน์ฐานยุทธเลิศภักดีมีคำตอบมาให้ค่ะ
ธุรกิจภายใต้สายงาน ยี่สิบสี่ โอ เค Group เป็นเครือข่ายน้องใหม่ที่มาแรง มีระบบ training ระบบฝึกอบรมที่เข้มแข็งจากนักธุรกิจที่เคยประสบความสำเร็จ เซตระบบตรงนี้ขึ้นมาเราเรียกว่าระบบ ยี่สิบสี่ โอ เค Group มีระบบสอนคน ให้ความรู้คนพัฒนาคนจากคนที่ไม่เป็นไรเลย มีสื่อที่ผลิตรายการเอง เคเบิลทีวีที่มีฐานคนดูที่ชัดเจน ทีวีดาวเทียม สื่อสิ่งพิมพ์ แมกกาซีน วิทยุทั่วประเทศ เราจะสามารถใช้สื่อตรงนี้ draw คนใหม่ๆเข้ามาในระบบของเราได้ แล้วเราก็มีระบบ training ที่ดีจากคนที่ไม่เป็นอะไรเลย ให้สามารถทำธุรกิจนี้ได้อย่างมั่นคง และมีรายได้อย่างรวดเร็ว ถ้าคุณเดินตามโปรแกรมของเรา ทุกๆคนเนี่ยก็กำลังมองหาโอกาส คนที่อยากทำธุรกิจอิสระคิดว่าสร้างไว้รองรับหลังจากที่ตัวเองเกษียณธุรกิจภายใต้สายงานของ ยี่สิบสี่ โอ เค Group สามารถที่จะทำให้คุณคุ้มทุนได้ภายใน หนึ่ง เดือน
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะก็กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะสำหรับคู่รักคู่ไหนค่ะ ที่บอกว่าอยากจะเดินคู่กันไปแบบนี้ อยากจะมีเสื้อเก๋ๆค่ะ ที่ใส่แล้วเหมือนกันแล้วแล้วก็ ค่ะวันนี้ตามมาได้เลยนะคะเพราะว่าออยจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับเสื้อคู่รักนะคะ ที่ต้องบอกว่ามีหลากหลายลายหลากหลาย รูปแบบเก๋ๆแบบนี้จะเป็นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปเจอเจอกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะออยก็ได้มาอยู่กับเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ กับทางด้านของคุณประกรณ์มีรอดนะคะ กับร้านที่มีชื่อว่าเสื้อคู่รัก Love A Lot นั่นเองนะคะ หรือว่าคุณหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โฮ เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็เป็นเสื้อนะคะสำหรับชายหนุ่มของเราก็จะเป็นเจ้าของร้านอันนี้ก็จะเป็นเสื้อพิธีกรนะคะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะเราไม่ใช่คู่รักกันนะคะแต่ว่าวันนี้เรามาใส่ให้กับคุณผู้ชมค่ะที่เป็นคู่รักดูแบบนี้จะได้อิจฉาเอาไปใส่กันบ้างนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกับทางด้านของคุณหนึ่งกันก่อนเลยดีกว่านะว่าสำหรับร้านนี้เนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างคะแล้วก็มีกี่สาขาบ้างเอ่ย
อือฮึ ครับ ครับ ก็คือ LoveALot เกิดมาประมาณ ห้า ปีที่แล้วอะครับ
ค่ะ
อ่า เริ่มจากหนึ่งกับแฟนนะครับ ทำเสื้อ paint มือกัน
อืม
ครับ แล้วก็ อ่า พอดีมีงานคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่งเขาจัดงาน T-shirt Festival อะครับ
ค่ะ
ก็เลยถือโอกาสเข้าร่วม แล้วก็คิดลายขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
ก็ในงานก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับ ก็เลยทำต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ครับผม
ค่ะ โอ้โฮแล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยทำต่อเนื่องกันมามีกี่สาขาแล้วคะ
ถ้า ถ้าเป็นของหนึ่งเองอะครับ ก็จะมีที่นี่ที่แฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น Kiosk จะมีอยู่สอง Kiosk แล้วก็จะมีที่สวนจตุจักรนะครับที่เปิดเสาร์อาทิตย์
อืม ค่ะ
ถ้าของตัวเองจะมีสองที่ แต่ว่าในกรุงเทพก็จะมีอีกที่หนึ่งที่เป็นของตัวแทนจำหน่าย จะอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
อ๋อ
นะครับ แล้วก็มีตามต่างจังหวัด ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สิบ จังหวัดทั่วประเทศครับ
โอ้โฮ
จะเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแพร่กระจายไปเกือบทั่วประเทศไทยแล้วนะคะแล้วอย่างมาพูดถึงในเรื่องของเนื้อผ้าบ้างดีกว่าค่ะที่ใส่อยู่แบบนี้เนี่ยคือเป็นเนื้อผ้าแบบไหนอะคะบางคนบอกว่าเอ๊ะบางทีซื้อไปใส่แล้วเนี่ยจะยืดไหมพอซักไปแล้วสีจะตกหรือเปล่าแบบนี้อะค่ะ
<chuckles> อ๋อ คือของเราที่ใช้อะครับ หนึ่งจะเลือกใช้เนื้อผ้าที่คุณภาพดี
ค่ะ
ของเราก็จะเป็นผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเบอร์ สามสิบสอง แต่ว่าเป็นเกรดเอ
อืม
ที่ ที่เป็นเกรดหนาที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะการันตีลูกค้าได้ว่า
อืม
อ่า เนื้อผ้าที่เราเอามาใช้เนี่ย มี มีคุณภาพแน่นอนครับผม
โอ้โฮก็แน่นอนว่ายืดหยุ่นสบาย
ใช่ครับใส่สบาย
นะคะคล่องตัวไปไหนมาไหนได้หมดเลยนะคะแบบนี้แต่แน่นอนค่ะวันนี้นอกจากจะมีในเรื่องของเนื้อผ้าที่ดีแล้วโอ้โฮด้านหลังของเรานี่เลยค่ะมาดูในเรื่องของลวดลายกันบ้างดีกว่าเขาบอกว่ามีลายให้เลือกเนี่ยเยอะมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยคู่รักคู่ไหนที่บอกว่าจะใส่เจ็ดวันเจ็ดสีเจ็ดแบบเนี่ยไม่เหมือนกันก็ได้เดี๋ยวมาดูลายบ้างดีกว่าค่ะมีลายอะไรบ้างรู้สึกว่าอันนี้คือได้ออกรายการด้วยใช่ไหมคะเมื่อกี้
<chuckles> ใช่ครับ ก็คือของ LoveALot หลักๆ จะมีเป็นคาแรกเตอร์เป็นการ์ตูน สอง แบบนะครับ
ค่ะ
แบบแรกเราจะเรียกเขาว่าเป็นเจ้าชายกับเจ้าหญิงก็คือเป็นลักษณะของตัว
อ๋อ เหมือนคิวปิด
ใช่ อ่า เป็น เป็นตัวการ์ตูนที่มีมงกุฎ เป็นผู้ชายกับตัวมงใช่ครับ
อ๋อมีนี่ด้วย
กับตัวการ์ตูนผู้หญิงที่มีมงกุฎ
ค่ะ
สองตัวเนี้ยเราก็จะแต่ละลายเนี่ยคือเราก็จะดีไซน์ออกมาให้เขาอยู่ในคาแรคเตอร์ต่างๆ ให้อยู่ในแอคชั่นต่างๆ
อืม
แต่ว่าก็ยังเป็นใช้ตัวการ์ตูนสองตัวนี้เป็นหลัก เราตั้งชื่อเขาว่าเป็น
ค่ะ
Prince and Princess Collection
อ๋อ Prince and Princess Collection อันนี้คือออกแบบเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อ่า ออกแบบเองครับก็หนึ่ง
โอ้โฮ
หนึ่งกับเดียวก็ออกแบบเองกันทั้งหมดนะครับ
โดยเริ่มต้นจากการทำยังไงบ้างคะวาดภาพก่อนอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่า
ใช่ครับ ก็คือเรา เราจะเริ่มจากคุยคอนเซปต์ว่า อ่า ลายที่เราจะออกต่อไปเนี่ย เป็น เป็น น่าจะเป็นลายประมาณไหนบ้าง บางทีก็อิงกับช่วงเทศกาลบ้างอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็พอเริ่ม อ่า draft มือกันได้แล้วเนี่ย เราก็จะมีทีมงานช่วยให้เขาทำตัวกราฟิกขึ้นมาให้ครับ
อืมนะคะ
แล้วก็นอกจากลายที่เป็น Prince and Princess Collection เนี่ยเราจะมีอีก collection หนึ่งเราเรียกเขาว่า พี เค กับ Latta ครับก็คือจะเป็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง
ค่ะ
ที่เขาจะแต่งตัวเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเราตั้งชื่อเขาเป็น
อ๋อ ค่ะ
พี เค กับ Latta ก็สองคนเนี้ยเขาจะแต่งตัวคล้ายๆกันก็อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นใส่ชุดฮิปฮอปหน่อย
ค่ะ
ครับแล้วก็อย่างอันนี้ก็จะเป็นชุดเจ้าชายเจ้าหญิงอะไรเงี้ยครับหรือว่า
อ๋อ
อันนี้เราออกแบบมาเพื่อให้สำหรับแบบคู่สมรสเขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยอะไรเหมือนกับเสื้อที่เราใส่กันอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
หรือว่าสามารถ ให้เขาใส่เป็นตัวการ์ตูนก็ได้อย่างนี้ก็จะเป็นตัวก็อดซิลล่าเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ นะคะ โอ้โฮ ลายเยอะแยะมากมายนะคะ เลือกกันไม่ถูกก็เรียกได้ว่าคู่รักคู่ไหนที่มีสไตล์เป็นของตัวเองก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วอย่างงี้เนี่ยทั้งหมดร้านแบบนี้จำได้ไหมคะว่ามีสักกี่ลายได้
ตอนนี้ที่ทำอยู่น่าจะสักประมาณสามสิบลายได้ครับ
โอ้โฮ แล้วเห็นบอกว่าร้าน Love A Lot เนี่ยก็คือมียอดขายดีเป็นอันดับ หนึ่ง เลยหรือเปล่าคะ เห็นบอกว่า โอ้โฮ ขายดีมากๆเลยในแต่ละสาขา
ก็จริงๆแล้วเราก็ยังไม่ไม่ไม่ได้การันตีว่าว่าตอนนี้เราเราคืออันดับหนึ่งนะครับแต่ว่า ตั้งแต่ทำมาก็คือ ก็ก็มีคนรู้จักเรามากขึ้นจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็เราพยายามจะสร้างสร้างแบรนด์ให้ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นในในฐานะของเสื้อคู่รักแล้วก็มีผลิตภัณฑ์คู่รักเพิ่มเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม แล้วอย่างงี้เนี่ยเคยมีลูกค้าที่แบบว่าซื้อไปตัวเดียวบ้างไหมคะ แบบว่าบางทีแบบเป็นคนโสดแบบไม่มีคู่อย่างงี้จะใส่ยังไงดี
จริงๆก็เยอะนะครับที่ที่ลูกค้าที่เข้ามาแล้วก็แบบยังไม่มีแฟนแต่ว่าอยากใส่
อืม
เราก็จะทำลายอย่างอย่างที่หนึ่งบอกอย่างพวกลายที่เป็น
ค่ะ
พี เค กับ Latta เงี้ยครับก็คือสามารถใส่คนเดียวก็ได้เพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
ลายเขาจะไม่ได้แบบเป็นต่อเนื่องกันเพียงแต่ว่าใส่ชุดเหมือนกันเฉยๆ
อืมก็เท่านั้น
ครับหรือว่าจริงๆบางคนเนี่ยที่เขาไม่ไม่ซีเรียสเขาชอบเขาชอบลายพวกเจ้าชายเจ้าหญิงอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีลายที่สามารถใส่คนเดียวได้เหมือนกัน
อืม แล้วนอกจากเสื้อคู่รักแล้วยังมีสินค้าอื่นๆไหมคะที่แบบว่าเหมาะกับคู่รักเผื่อแบบว่ารายการของเราคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้เผื่อแบบนอกจากจะซื้อเสื้อแล้วเผื่อจะได้ซื้อสินค้าอื่นๆที่เป็นคู่รักกลับไปบ้านด้วย
ก็คือนอกจากเสื้อนะครับนอกจากเสื้อยืดเนี่ยตอนนี้ Love A Lot ก็ พยายามทำผลิตภัณฑ์อื่นๆ
ค่ะ
เข้ามาในตลาดสำหรับตอบสนองความต้องการของลูกค้าเพิ่มเติมมากขึ้นตอนนี้ที่เรามีก็จะมีปลอกหมอน
อืม
คู่รัก แก้วน้ำคู่รักนะครับ
ค่ะ
ก็มีตุ๊กตาคู่รักนะครับแล้วก็ที่เราเพิ่งทำล่าสุดก็จะเป็นอ่าเป็นโปสการ์ดคู่รักอะไรแบบนี้ครับก็พยายามทำผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มมากขึ้นให้ให้ลูกค้ามีมีสินค้าได้เลือกหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม โอ้โฮ แล้วเป็นไงบ้างคะตอนนี้หลังจากที่เปิดมากว่า ห้า ปีแล้ว ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ มีแบบคู่รักคู่ไหนที่แบบมาแล้วรู้สึกแบบปลื้มซื้อบ่อยๆเลย เป็นยังไงบ้างเอ่ยผลตอบรับ
ก็มี คือเราก็จะมีแบบเหมือนลูกค้าประจำเป็นแฟนคลับกันอะไรเงี้ยครับที่เขาสะสมเกือบแทบจะทุกลายอะไรเลยเงี้ยครับอย่างของของหนึ่งเองเนี่ยตอนนี้ก็จะมีช่องทางให้ลูกค้าติดต่อนอกจากเว็บไซต์แล้วก็มี
ค่ะ
Facebook
อืม
ครับลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำเนี่ยเขาจะเข้ามาคอยสอบถามคอยติดตามลายใหม่ๆของที่ร้านตลอดนะครับก็จะมีบางคนที่แบบใส่รูปถ่ายรูปกันอ่าใส่เสื้อของเราถ่ายรูปกันแล้วก็
ค่ะ
อ่าโพสต์มาแท็กเรามาอะไรเงี้ยครับก็ก็
อืม
เห็นเห็นหลายรายเหมือนกันที่ที่เฮ้ย มีเสื้อเราเยอะเหมือนกันบางทีเราเห็นแล้วก็ดีใจหรือบางทีเราเดินไปเนี่ยตามห้างหรือว่าตามที่ต่างๆแล้วเราเจอคนใส่เสื้อเราเราก็แบบรู้สึกโอเครู้สึกดี
ก็รู้สึก happy ไปด้วยเลยนั่นเองนะคะสอบถามนิดหนึ่งดีกว่าเนาะว่าสำหรับที่นี่เองเนี่ยนะคะหรือว่าในแต่ละสาขาต่างๆสำหรับที่แฟชั่นไอแลนด์เนี่ยเปิดปิดกี่โมงคะ
ใช่ใช่ครับ ที่แฟชั่นนะครับจะเปิดอ่าสิบโมงแล้วก็ปิดตอนสามทุ่ม
ค่ะ อืม
นะครับทุกวันไม่มีวันหยุดครับผม
ก็คือตามเวลาห้างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตามเวลาห้างเลยครับ
อันนี้เดี๋ยวให้ทางด้านของคุณหนึ่งเนี่ยได้เชิญชวนดีกว่านะว่าสำหรับคู่รักตอนนี้นะคะใครที่บอกว่าแหมฟังแล้วเริ่มรู้สึกว่าโอ้โฮอยากจะรีบวิ่งมาซื้อแบบนี้แล้วเราก็อยากจะได้เป็นลายไหนแบบไหนที่จะเหมาะกับคู่รักกับชาว Insight I Love You ของเราเดี๋ยวช่วยแนะนำกันสักนิดหนึ่งดีกว่าค่ะ
ครับ ก็อ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชมรายการอยู่ก็คือ จริงๆ ถ้าเป็นแฟนกันหรือว่าแบบแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยครับ บางทีใส่เสื้อคู่กันคือจะมีลูกค้าหลายคน โดยเฉพาะผู้ชายอะครับจะรู้สึกว่าเขินเวลาเวลาแบบมาเลือกซื้อเสื้อกับกับแฟนอะไรเงี้ยครับจริงๆอยากจะบอกว่าอ่าจริงๆการใส่เสื้อคู่กันเนี่ยมันก็แบบเหมือนกับว่าเราสร้างกิจกรรมสำหรับกันและกันเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งอะครับ
อืม
เวลาเราเดินไปไหนมาไหนมันจะรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่ไม่เคยลองใส่นะครับอยากให้ลองลองลองหาซื้อใส่ดูจะ เวลาคุณใส่เดินกับแฟนเนี่ยคุณจะแบบรู้สึกอีกอย่างหนึ่งอะครับคือจะรู้สึกรู้สึกวันนั้นจะรู้สึกว่ายิ้มทั้งวันได้จริงๆนะลองลองลองดูครับแล้วก็อยากให้มีความสุขไปด้วยกันคือหนึ่งก็พยายามทำลายออกมาให้ให้ให้ทุกคนที่ที่เห็นอะไรเงี้ยอย่างน้อยถ้าเขาไม่ซื้อไปแต่เขาเห็นแล้วเขายิ้มอะไรเงี้ยครับคือเราก็ดีใจแล้ว
อืม อืมนะคะก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะซื้อไปฝากให้กับอีกคนหนึ่งที่เรารักอยู่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสายใยของความรักด้วยนั่นเองนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะสำหรับทางด้านของคุณหนึ่งเองก็ได้มาให้ข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับเสื้อของคู่รักเก๋ๆแบบนี้นะคะเหมือนกับที่ทางด้านของพิธีกรเองนะคะแล้วก็คุณหนึ่งเนี่ยได้ใส่กันแหมเห็นแล้วแบบนี้อิจฉาใช่ไหมล่ะคะอยากจะใส่แบบนี้แล้วล่ะก็รีบมากันได้นะคะสำหรับร้าน
ครับผม ใช่ใช่ครับ
Love A Lot ของเรานั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับทางด้านของคุณหนึ่งนะคะหรือว่าคุณปกรณ์มีลอดนั่นเองขอบคุณค่ะ ค่ะและก็สำหรับในวันนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะให้กับคุณผู้ชมค่ะแล้วก็คู่รักอีกหลายๆคู่นะคะที่ชมอยู่ทางบ้านแบบนี้ค่ะได้มาเลือกซื้อนะคะสำหรับเสื้อเก๋ๆนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นนะคะสำหรับ Princess เจ้าหญิงและก็เจ้าชายแบบนี้หรือว่าจะเป็นลายน่ารักๆนะคะที่มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะกับที่นี่ค่ะของร้าน Love A Lot Shop ของเรานะคะที่สาขาแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็อีกหลากหลายสาขาเลยทีเดียวนั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าสำหรับสาขาแฟชั่นไอแลนด์แบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อกันได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะเพราะว่าแน่นอนค่ะว่าเขาเปิดตั้งแต่ห้างเปิดยันห้างปิดเลยทีเดียวจนถึงสามทุ่มแบบนี้ก็มาเลือกกันได้เลยนะคะนอกจากนี้ยังจะมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักค่ะให้กับคู่รักหลายๆคู่ค่ะได้มาเลือกซื้อกันด้วยเอาละค่ะวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเวลาของรายการค่ะก็หมดลงแล้วนะคะแน่นอนว่าวันนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะรวมไปถึงนะคะสำหรับรายการ Insight I Love You ในสัปดาห์หน้านะคะจะมีเรื่องราวดีๆอะไรบ้างนะจะมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามชมกันแล้วแล้วก็แน่นอนค่ะว่านะคะสามารถเจอเจอกันได้เลยทีเดียวนะคะกับสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเป็นอันขาดค่ะวันนี้ออยนะคะแล้วก็ทางด้านของคุณหนึ่งค่ะก็ต้องลากันไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ